สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ห้าในข้อที่เจ็ดนะครับผมให้หัวข้อว่าความกรุณาต่อผู้อื่นอย่างที่ได้กล่าวแล้วในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ห้าในข้อที่สามบุคคลที่เป็นสุขเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นจากการที่เขาเองนั้นรู้สึกบกพร่องพอคนเรารู้สึกบกพร่องในฝ่ายวิญญาณสิ่งที่สองที่ตามมาคือความเสียใจพอคนเราบกพร่องก็จะเกิดความเสียใจพอเสียใจแล้วก็จะถ่อมใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อถ่อมใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดความหิวกระหายที่จะมีชีวิตที่รับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นและพระเจ้าได้สัญญาบอกว่าคนที่หิวกระหายพระองค์จะเปลี่ยนแปลงเขาให้รับการเติมให้อิ่มบริบูรณ์หมายถึงการมีชีวิตที่เหมือนพระเจ้ามากขึ้นในแต่ละวันโดยพระวิญญาณของพระเจ้าเติมในชีวิตของเขาและวันนี้จะพูดถึงบุคคลที่มีใจกรุณาครับบุคคลที่มีใจกรุณาผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับการกรุณาตอบคนเราเมื่ออิ่มแล้วเราก็จะมีมากเพียงพอจะแบ่งปันให้กับคนอื่นดังนั้นเองเนี่ยนะครับคนที่ติดตามพระเจ้าเขาจะแบ่งปันให้กับคนอื่นเป็นเรื่องปกติครับแบ่งปันด้านไหนอันที่หนึ่งครับในด้านจิตวิญญาณด้านจิตวิญญาณเขาจะแบ่งปันอย่างไรเหมือนพระคัมภีร์ยูดาห์ข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็บอกว่าจะช่วยคนนะฮะโดยการชักชวนคนที่สงสัยอยู่ให้เขาได้รับความเชื่อจำเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งได้ไหมครับเขาเพิ่งเชื่อพระเจ้าไม่นานนะครับผู้หญิงคนนี้เพิ่งจะเชื่อเลยก็ว่าได้เป็นหญิงชาวสมาเรียไปบอกคนในเมืองครับแบ่งปันให้คนอื่นรู้ว่าพระเจ้านั้นทรงยิ่งใหญ่ชีวิตของเขาสามารถจะรู้จากความต้องการของเขารู้จากความผิดความบาปของเขาเขาก็อยากจะประกาศและปรากฏว่าคนทั้งเมืองก็แห่กันมาฟังพระเยซูคริสต์ต่อไปนอกจากการประกาศแล้วก็คือการหนุนน้ำใจเราสามารถจะแบ่งปันในการหนุนน้ำใจได้คนที่มีใจกรุณาผู้นั้นเป็นสุขเพราะพระเจ้าจะกรุณาตอบเมื่อเราเองนั้นแบ่งปันหนุนน้ำใจคนให้กำลังใจคนในความทุกข์ยากอะไรจะเกิดขึ้นครับเราจะได้รับกำลังใจจากพระเจ้าอย่าลืมนะครับบางครั้งพระเจ้าเรียกเราเพื่อเราจะได้เป็นคนแห่งพระพรเพราะว่าการให้ทำให้เราเกิดความสุขยิ่งกว่าการรับเรารับการชูใจจากพระเจ้าเราก็จะชูใจคนอื่นด้วยความชูใจที่เราได้รับจากพระเจ้าถ้าเรากลับไปอ่านพระคัมภีร์สองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สี่เราก็จะรู้ดีว่าการชูใจที่เราได้รับจากพระเจ้านั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อไปนะครับนอกจากจะแบ่งปันโดยการประกาศโดยการหนุนน้ำใจโดยการตักเตือนครับเราสามารถแบ่งปันการตักเตือนได้นะครับคริสเตียนเราทำไมต้องเตือนครับเพราะว่าเพื่อจะไม่ได้มีคนหนึ่งคนใดหลงไปจากทางของพระเจ้ากลับไปอ่านในฮีบรูบทที่สามข้อสิบสามนะครับก็บอกกับเราบอกว่าที่เราต้องตักเตือนเพราะว่าพี่น้องของเรานั้นอาจจะหลงจากทางพระเจ้าไปได้และเมื่อเราเตือนคนอื่นเราเองก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับเพราะซาตานก็คอยจ้องเล่นงานเราเหมือนเหมือนกันต่อไปครับก็มีด้านอื่นๆเช่นด้านการสอนเราก็สามารถจะแบ่งปันด้านการสอนให้กับคนอื่นในเช่นเดียวกันนะครับแบ่งปันพระวจนะสอนพระวจนะให้คนอื่นเติบโตในพระเจ้านะครับนั่นคือ ด้านจิตวิญญาณ อันที่สองด้านกายครับ ฝ่ายกายเราสามารถแบ่งปันได้ยังไง พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นแบบอย่างกับเราอย่างไรครับ พระองค์ทรงยอมยากจนเพื่อเราทั้งหลาย เราสามารถจะแบ่งปันให้กับคนอื่นโดยการให้ และเมื่อเรายิ่งให้ เราจึงได้รับสั่นยัดสั่นแน่นพูนล้นใส่ให้บนตักของเรา เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาจากเราคือการมีน้ำใจ คริสเตียนเนี่ยนะครับ ผมหนุนน้ำใจอยู่เสมอว่า เวลารู้สึกอ่อนแอ อธิษฐานเผื่อคนอื่นครับ เราจะรับการเติมจากพระเจ้า คริสเตียนส่วนใหญ่เวลาอ่อนแอเราอยากจะให้คนมาสนใจเรา แต่จริงๆแล้วหลักการของพระเจ้าคือเมื่อเราอ่อนแอลงเมื่อใด ฤทธิเดชของพระเจ้าจะเต็มขนาดขึ้นที่นั่น ดังนั้นเองเมื่อเราเราเองนั้นรู้สึกอ่อนแอ เราแบ่งปันให้กับคนอื่น เราจะรับพระพรจากพระเจ้า หลายคนเป็นคนขี้เหนียวมาก เนื่องจากว่าคิดว่าตัวเองลำบากยากจนมากเกินไป จนไม่สามารถจะช่วยเหลือใครได้ ขอบอกนะครับ คนที่มีใจกรุณาผู้นั้นเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับกรุณาตอบ อย่าลืมนะครับ เราหว่านเราจะได้รับการเก็บเกี่ยว แม้แต่ขนมปังโยนลงไปในน้ำอีกหลายวัน สองสาม วันต่อมาจะได้รับคืน ดังนั้นเองพระเจ้าทรงสอนเรานะครับ ให้เรียนรู้จักใจกรุณา ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตวิญญาณหรือด้านฝ่ายกาย พระเจ้าอวยพรครับ